เปล่า
มานอนเลย
จองนอน
ฝั่งขวานะครับผมเป็นบ้านพักคันไซนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่น 1,500 บาทรวมอาหารเช้านะครับผม
พันห้าร้อยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
มานอนนี้ดีกว่า
ถ้าลูกค้าจะจองต้องรีบหน่อยนะครับผมพอดีช่วงนี้
ไม่ต้องพี่หอยอ่ะพี่หอยแน่นแน่
คือถ้าจองช้าคือเต็ม
ได้กี่คนคะห้องหนึ่งอ่ะ
สองถึงสามท่านครับผมถ้ามีเด็กน้อยด้วยก็จะ
ช่วงหน้าหนาวอะ
มีเสริมได้เด็กน้อย
รวมสาม
อืม
ต้องอยู่กับพ่อกับแม่
ส่วนฝั่งขวานะครับผมเป็นบ้านพักญี่ปุ่นนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่น 1,500 บาทรวมอาหารเช้าเหมือนกันครับผม
และนี่กี่ห้องอะคะบ้าน
อันนี้ห้องเดียวครับผมเป็นห้องใหญ่ครับผม
นอนได้กี่คนครับ
อ๋อพันห้าเหมือนกัน
สองถึงสามท่านครับผม
สองถึงสามคนครับ
ใช่ครับผมแต่ต้องเป็นเด็ก
หลังใหญ่นี่ก็สองถึงสามคนเลยเหรอ
ใช่ครับผม
มากกว่านั้นได้ไหม
ต้องเสริมเตียงครับผม เตียงละหนึ่งพันบาทครับผม
แล้วเสริมเตียงคิดคิดตังค์ไหม
คิดครับผม
ถ้าเอาที่นอนมาเองคิดไหม
คิดสิเม
เออ
แกจะไปนอนเพื่อเหรอ โอ้โห แกจะขนมาจากแม่มาเอาเนี่ย
เอาเอาปิกนิกมาไง
เออไปยิงมานอนก็
เอามองกล้องมองกล้อง
เอามองกล้องหน่อย
หนึ่ง
มองกล้องหลังหันหน่อย
สอง สามยี่แกมองกล้องหน่อยดิ
อาม่าไม่ยอมมองกล้องเลย
ไม่ต้องมองมา
มองตรงนี้มองตรงนี้
อาม่าไม่อยากมองพอแล้ว
อาม่ามองหน่อย
ถ้าไม่อยากมองมามองอีกที
ไม่ต้องถ่ายแล้ว อาม่าไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายเถอะกล้องอยู่
มองก่อนมองก่อนหนึ่งสองสาม
อืม
ความละเอียดสูงนะสัตว์
เขาไม่ต้องใส่จมูกแล้วนะ มัน
ไม่ต้องใส่
พื้นที่โล่งเนาะ
ไม่ต้องใส่หัวไม่ต้องใส่ก็ได้เออ
ไม่ต้องใส่ผ้าแล้วใช่ไหมคะ
ได้
ได้
น้ำได้ด้วย ไม่ต้องใส่
หาหน้ากากไม่ต้องใส่แล้วเนาะ
อ๋อถอดแมสดีกว่านะมันมองไม่